เปิดประวัติและเรื่องราว กำนันตุ้ย วิวัฒน์ นิติกาญจนา ประวัติพื้นฐาน นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา หรือที่รู้จักกันในชื่อกำนันตุ้ย เป็นบุคคลที่มีอิทธิพลในวงการการเมืองท้องถิ่น และธุรกิจในจังหวัดราชบุรี เขาเติบโตมาจากครอบครัวที่มีพื้นฐานทางธุรกิจ และเป็นที่รู้จักในวงกว้าง โดยเฉพาะในด้านการทำฟาร์มเลี้ยงสุกร และการจำหน่ายอาหารสัตว์ครอบครัวของเขามีการสร้างอาณาจักรทางธุรกิจที่ชื่อว่ากาญจนากรุ๊ป ซึ่งมีบทบาทสำคัญในเศรษฐกิจของพื้นที่ การเข้าสู่วงการการเมือง กำนันตุ้ยเข้าสู่สนามการเมืองด้วยการได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส หลายสมัยในเขตจังหวัดราชบุรีความสำเร็จในด้านธุรกิจของเขาได้สร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งในการก้าวสู่การเป็นผู้นำในระดับท้องถิ่นนอกจากนั้นกำนันตุ้ยยังเป็นแกนนำของกลุ่มมัชฌิมา ซึ่งเป็นกลุ่มการเมืองที่มีอิทธิพลในพื้นที่ ในการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี นายกอบจ ที่ผ่านมากำนันตุ้ยได้รับการเลือกตั้งเป็นนายกอบจ อีกสมัยหลังจากที่เขาลาออกจากตำแหน่งก่อนหน้า และลงสมัครใหม่ ในการเลือกตั้งนี้ กำนันตุ้ยได้รับคะแนนเสียงที่มากกว่าคู่แข่งหลักจากพรรคประชาชนอย่างชัดเจน และได้รับชัยชนะในท้ายที่สุด การบริหารและเป้าหมายในอนาคต ในฐานะนายกอบจ กำนันตุ้ยมีความตั้งใจที่จะสานต่อโครงการต่างๆ ที่เขาเคยเริ่มไว้ในสมัยก่อนหน้านี้ และประกาศความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาจังหวัดราชบุรีให้เจริญก้าวหน้าไปอย่างยั่งยืน เขาได้ให้คำมั่นสัญญาต่อประชาชนว่าจะทำงานอย่างหนัก และสร้างความเชื่อมั่นในความสามารถในการบริหารงานของตน ชีวิตส่วนตัวและครอบครัว กำนันตุ้ยเป็นสามีของนางบุญยิ่ง นิติกาญจนาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส เขต 2ของพรรคพลังประชารัฐทำให้ตระกูลนิติกาญจนากลายเป็นตระกูลที่มีอิทธิพลในวงการการเมืองในจังหวัดราชบุรีนอกจากนี้บุตรชายของเขานายธนวัฒน์นิติกาญจนา ยังเป็นผู้บริหารสโมสรฟุตบอลราชบุรี FC ซึ่งเป็นสโมสรฟุตบอลชื่อดังในประเทศไทย สรุป กำนันตุ้ยวิวัฒน์นิติกาญจนาเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญทั้งในวงการธุรกิจ และการเมืองในจังหวัดราชบุรีความสามารถในการบริหาร และการเชื่อมโยงทางธุรกิจของเขาได้สร้างความเข้มแข็งให้กับการดำรงตำแหน่งนายกอบจ ราชบุรี ซึ่งเขามุ่งหวังที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลง และพัฒนาจังหวัดให้ดียิ่งขึ้นต่อไปในอนาคต จบแล้วจ้า สวัสดีค่ะ